วันนี้นะครับจะมาให้ดูนะครับหินเจียนะครับ ยี่ห้อ AEG นะครับ AEG Power Tool นะครับอันนี้ สายเหลืองนะครับหรือว่าสายส้มเลยนี่ครับ หินเจียสายส้ม cover สีส้มนะครับก็ มาดูกล่องมันก่อนนะครับกล่องตัวนี้นะครับ750 วัตต์นะครับ ขนาดของใบนะครับ100 มิลลิเมตรนะครับ นี่ครับ นี่เป็นด้านหน้าของเขานะครับ ความหนักนะครับ 1.69 ครับ กิโลนะครับสายยาว 2.5 เมตรอันนี้ถือว่ายาวนะครับตัวนี้ ถือว่ายี่ห้อนี้ยาวมากนะครับยาวพอดีเลยนะครับตัวนี้ 1,200 ครับรอบต่อนาทีนะครับ อันนี้เขาจะบอกเป็นมิลนะครับนะครับ100 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้เป็น มาตรฐานของ AEG นะครับหรือว่าหินเจีย4นิ้วนั่นเองนะครับ มาให้ดูด้านข้าง ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ สวยงามนะครับกล่องทำมาสวยหรูเลย บอกรอบเรียบร้อยนะครับ 1,200 รอบต่อนาที RPM นะครับขนาด100มิลลิเมตรนะครับ ถ้าเรียกบ้านๆเรา ก็หินเจีย4นิ้วรุ่น WS7-100T นะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูด้านในนะครับ เครื่องนี้นะครับเคยเอาไปให้ช่างนะครับตีมีดนะครับ เตาหนึ่งนะครับเพื่อทำการทดสอบนะครับมันใช้ดีทีนี้เขาก็ ให้ไปให้อีก หนึ่งอันก็คืออันนี้นะครับเพื่อที่จะไปทดสอบที่เตานะครับ ก็คือว่า เผอิญผมได้มา2เครื่องนะครับจากในเน็ตนะครับก็เลยแบ่งให้เขาไป1เครื่องละทีนี้ ไม่พอนะครับมันใช้ดีนะครับ ไม่เพียงพอแก่การใช้งานในเตาเขาก็เลยโทรมาที่บอกว่า ขอแบ่งอีก1อันนะครับผมก็เลยได้ทีเลยเพราะว่าถ้าเราจะทำการรีวิวหรือทดสอบว่าเครื่องยี่ห้อนี้ดีไม่ดีเนี่ยมันต้องใช้เวลาเจียนานมากนะครับทีนี้เขาทำมีด ทีละเป็นร้อยนะครับมันก็ถือโอกาสได้ลองไปในตัวมันโอเคไหมนะครับ ทีนี้จะมาให้ดูก่อนด้านในเป็นยังไงนะครับก่อนที่ผมจะไปให้เตาลองต่อ แต่คลิปแล้วนะครับเอาไปให้เขาลองแล้วก็โอ้นานแล้วนะครับ เขาว่ามันแรงดีนะครับ นี่ครับ ใบรับประกัน AEG ค่าย TTI นี่ครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ เขาก็จะมี นี่เลยนะครับ บางใบ นะครับ หนานะครับหนา ทนทานนะครับ นี่ยังจะไม่แกะให้ดูเดี๋ยวจะเอาไปให้เขาลองที่เตาเลยนะครับแกะให้ดูเฉยๆว่าอุปกรณ์มีอะไรมั่ง คร่าวๆนะครับ ใบคู่มือต่างๆนะครับ เดี๋ยวมาดูสาย นี่เลยนะครับหัวปลั๊กแข็งแรงทนทานเป็นหัวกลมนะครับ สายก็ถือว่าโอเคนะครับเล็กกว่านี้ก้อย นี่ครับ นี่ครับ ประมาณครึ่งนิ้วก้อยแต่ถือว่าทำมาได้โอเคอยู่ไม่ถึงกับเล็กเกินไปนะครับ และก็ไม่ถึงกับว่าใหญ่บึกบึนนะครับพอได้นะครับตัวนี้พอได้ ทีนี้ก็มาให้ดูตัวเครื่องดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะไปให้เตาทดสอบแล้วนะครับเพราะว่าการทดสอบนี้ก็ต้องทดสอบกัน โอ้ก็น่าจะทดสอบกันเป็นปีนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ ซื้อรุ่นอื่นมารีวิวต่อนะครับ ซื้อมาเท่าไหร่ก็ขายไปราคานั้นนะครับให้เขาไปลองครับเพราะเราไม่มีโอกาสได้ลองแบบยาวนานแบบเตาเหล็กนะครับเตาตีมีดอันนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ครับ นี่เลยนะครับ เนื้องานดีมากนะครับ เจ้าเครื่องเจีย เนี่ยหัวหมู4นิ้ว AEG เนี่ยเนื้องานดีมากตัวนี้ เนื้องานดีมากเลยนะครับจับแน่นนะครับจับแน่นอันนี้เป็นตัวล็อกใบนะครับทำมาเป็นคล้ายๆครึ่งวงกลมนะครับ นี่ครับสวยนะครับตัวนี้สวย เนี่ยแล้วก็ตัวนี้ก็มีตา AEG นะครับ นี่ครับ ตัวเครื่องหนักแน่นนะครับ ไม่เบาไม่หนักจนเกินไปถือว่าจับดูแล้วถือว่ามันโอเคครับมันไม่ใช่โหลๆนะครับถือว่าเป็นของดีอยู่นะครับ ของเกรดดีนะครับ ดีกว่าเราไปซื้อของมือสอง สวิตช์ท้ายนะครับตัวนี้สวิตช์ท้าย นี่เลยนะครับ เดี๋ยวไปลองกันที่เตาเลยนะครับเป็นยังไงก็ไปลองกันที่เตานะครับเดี๋ยวผมเก็บใส่กล่องก่อนเดี๋ยวจะไปให้ลุงเขาใช้นะครับเพื่อทดสอบว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับผลงานรอบแล้วนะครับจากเครื่องเจีย AEG นี่ครับเห็นไหมครับ วันนี้มาเสริมทัพอีกหนึ่งตัว <laughs> เสริมทัพอีกหนึ่งตัวนะครับที่ทำการรีวิวเมื่อกี้นะครับนี่เลยนะครับ เพราะว่าเอาไว้เปลี่ยนกันนี่เลยนะครับอันนี้ก็ใช้มาก็ ประมาณกี่อาทิตย์นะ ที่เอามาลอง
3 อาทิตย์แล้วเนี่ย
3 อาทิตย์แล้วนะครับตอนนี้อยู่ที
เร็วมากเนี่ย่
ช่างประทีปนะครับนี่ช่างประทีปนี่เลยนะครับช่างประทีปบ้านต้นปัน
ขัดผิวได้เรียบมาก
นี่เลยครับ3 อาทิตย์เนาะ ไม่ถึงเดือน ถึงแล้วมั้ง <laughs> ไม่ต่ำกว่า3 อาทิตย์แล้ว ที่ลองกันมานะครับนี่ครับ มันใช้ตัวเดียวเดี๋ยวมี2ตัวมาเสริมทัพนี่เลยเสริมทัพอีก1ตัว เอามาทดสอบ เดี๋ยวรอบหน้ามีรุ่นใหม่มาลองอีก
ลองเรื่อยๆ